เป๊ป กวาร์ดิโอล่า กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาแสดงความไม่พอใจในฟอร์มการเล่นของลูกทีม แม้ว่าจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ โดยกุนซือชาวสเปนครับเปิดเผยว่าทีมของเขานั้นเล่นได้ดีกว่าเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันเมื่อปลายเดือนธันวาคม เป๊ป กวาร์ดิโอล่าออกมาเผยหลังเกมที่ทีมของเขาเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ด สี่ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยยอมรับว่าทัพเรือใบสีฟ้ายังเล่นได้ไม่ดีตามมาตรฐานที่ตั้งไว้เกมนี้เรือใบสีฟ้าออกสตาร์ทเกมได้อย่างร้อนแรงและได้ประตูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีที่สิบครับ จากจังหวะทำเข้าประตูตัวเองของวลาดิเมียร์คูฟาว จากนั้นในนาทีที่ สี่สิบสอง เออร์ลิงฮาแลนด์ทำประตูเพิ่มให้ทีมหนีห่างเป็น สองศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรก ครึ่งหลังยังคงเป็นซิตี้ครับที่ครองเกมได้เหนือกว่าและในนาทีที่ ห้าสิบห้า ครับ ฮาแลนด์ก็บวกประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ให้ทีมหนีห่างเป็น สาม ประตูต่อศูนย์ก่อนที่ฟิลโฟเดนครับจะทำประตูที่สี่ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งห่างเป็น สี่ ประตูต่อศูนย์ แม้ว่าขุนค้อนจะมาได้ประตูปลอบใจจากนิคลาสฟูครูกชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีเพิ่มเป็น สามสิบสี่ แต้มจากการลงเล่น ยี่สิบ นัด ขยับไล่จี้นิวคาสเซิลทีมอันดับ ห้า เหลือเพียง หนึ่ง แต้มเท่านั้น โดยเป๊ปนั้นให้สัมภาษณ์ว่า เกมของเรายังไม่นิ่ง เราทำประตูแรกได้แบบโชคช่วย พวกเขาเล่นได้ดีกว่าเราในช่วงนาทีแรกๆซึ่งเรามีโอกาสตกเป็นรองก่อน หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ ด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่เพราะความผิดพลาดของพวกเขาเอง พอได้ประตูที่สองมันก็ช่วยให้เราหายใจหายคอได้คล่องมากขึ้น มันเป็นการทำประตูที่ยอดเยี่ยมจากฮาแลนด์ แต่โดยรวมแล้วเรายังไม่ได้เล่นเหมือนที่เราเคยเป็น เกมยังขาดความนิ่งและความคงเส้นคงวา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องพัฒนาต่อไป ในเกมกับเอเวอร์ตันเราเล่นได้ดีกว่าวันนี้มาก วันนั้นเราได้แค่ผลเสมอ ซึ่งมันคือหายนะสำหรับเราส่วนวันนี้เราชนะหลายสิ่งหลายอย่างดูดีไปหมด แต่ถ้าคุณถามผมว่าฟอร์มของเราในวันนี้ มันเหมือนกับที่เราทำมาตลอดในช่วงหลายปีหลังหรือเปล่า คำตอบของผมคือไม่ ไม่ใช่อย่างแน่นอน